ครับผม วันนี้ผมที่มาที่บ้านหนองรี เพราะว่าได้รับแจ้งว่ามีชาวบ้านจับเต่ายักษ์ได้หนึ่งตัว ที่บ้านคุณป้า
ป้าอ่าง
ป้าอ่างครับ เสาธงทอง บ้านหนองรีนี่ครับ จับได้เมื่อไหร่ครับป้า
จับมาได้เมื่อวาน
อ๋อ จับได้เมื่อวาน นี่ครับ เต่าตัวใหญ่ เดี๋ยวจับให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้
จับมา
เก่งจับ
นี่แหละครับ เต่ายักษ์ใหญ่ที่สุดไม่เคยปรากฏพบในหมู่บ้านมาก่อนใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ จับได้ที่ไหนครับป้า
ได้ที่นาค่ะ
อ๋อ แฟนไปทำอะไรถึงจับได้
ไปถางป่า
อ๋อ
ไปถางป่า
ไปถางป่าแล้วก็จับได้ จ้ะ นี่ครับ ยังสมบูรณ์ใหญ่ ตัวผู้ตัวเมียครับเนี่ย
ตัวเมีย ตัวเมีย
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ป้าจะทำยังไงกับเต่าตัวนี้ต่อไปครับ
ว่าจะเอาไปปล่อย
จะไปปล่อยที่ไหนครับ
ที่วัด
ที่วัด ที่วัดที่ไหนครับ
ปทุมทอง
อ๋อ ที่วัดปทุมทอง วัดอยู่ในหมู่บ้านเราเนี่ยแล้วไม่เดินมาหาเราคืน
จ้ะ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่แหละครับ คุณป้าใจบุญครับ เห็นเต่ามา สามีคุณลุงนะ คุณลุงไปที่นา เต่านี้เดินมาหาใช่ไหม
จ้ะ
เต่าที่เดินมาหาแล้วก็จับเต่าได้
ชื่อออดค่ะ
ครับ
ชื่อออดเตดนะ
โอ้
จ้ะ
ก็สลักไว้ในนั้น
สลัก ชื่อ คนนี้ก็ชื่อออดด้วย
คุณลุงออดเป็นสามีของคุณป้าครับ จับเต่าได้
ได้ก็ชื่อออด
แต่หลังเต่าก็มีการสลักชื่อไว้เหมือนกันใช่ไหม
จ้ะ
ชื่อออด มีเลขอะไรบ้างครับ ไหนเลข
เลข 17
มันออก
มีเลข 1718 โอ้โห สลักเป็นหมายเลขเลย คงจะมีคนเอามาปล่อยแล้วก็สลักชื่อไว้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
จะใช่
โอ้โห เคยพบเคยเห็นเต่าแบบนี้ไหมครับ ใหญ่ๆ
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นเลย มีแต่อันเล็ก
นี่แหละครับ
จ้ะ
ชาวบ้านเขายืนยันว่าไม่เคยพบไม่เคยเห็น เจอแต่เต่าเท่านี้ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ตัวนี้
ตัวใหญ่มาก
อ้วนพีพอสมควร
มันเอาหนุ่มไปไอ้มาเป็นยังไงล่ะ
นี่แหละครับ เดินทางมาด้วยความยากลำบากกว่าจะพบคุณป้า โอ้โห ลำบากมาก
ตาก็จะได้เลขอย่างสิ่ง
ไปเจอคุณป้าใจดีนะครับ คุณป้าใจดี ป้าแต๋ว พามาดู มาเยี่ยมมาชม ถึงบ่อเลยครับเนี่ย บ่อปูน เลี้ยงเอาไว้อย่างดี ให้กินผักบุ้งใช่ไหมครับ
จ้ะ กินหอยด้วย
กินหอยด้วย
จ้ะ
ตาก็เอากินแต่ผักบุ้งเลยเนี่ย ตัวนี้แหละค่ะ
ใหญ่มาก
ตัวเดียวกันนี่แหละ เอาคาดเจ้า
เป็นจัดสละเนี่ย เด้งตัวดาตรมชมออด อันนี้ออดเจียเลย
เด้งให้ชมออด แต่ตาก็ไม่ได้อ่านไอ้ตรงนั้นมันน่ะ
โอ้โห นี่แหละครับ
ใหญ่มากเลย
กระดองหน้าท้องครับ หน้าท้องเต่าใหญ่มาก
แต่มือนั่งโทรศัพท์สัตว์เมียแต่
นี่ครับ
เออ ไปเก็บไปกลับ
แต่นี่ประมาณ 100 ឆ្នាំតែណនេះយាយក្បទូ ដាក់ព្រី
นี่นะเนาะ กระดองนะ
ก็ปะนัง
มีเลขด้วยนะนี่
จะกี่ใบต้องประเทศเลย
มันก็ได้เราต่างประเทศ
ติ้งไปจ้า តែមកពីខាងណាធំលេះណោ
គេតាំងក្លុយមក គេសេទុតាមវត្តតាម
តាលៀមអញក៏មិនអញនុយណែនោះ ចាំអើយចៅទុំទៅ
មកខំគឹបទូ
នេះ អានោះក៏យកស្លឹកឈើទៅចេះណោ เดี๋ยวវាឡើងទុំនោះនេះហើយ កើតមកតាលៀមក៏ថាយេស្ដីដងគល់គល់ព្រោះអញ
មកយកបានផ្អើលเนาะ
វាគិនគួយនោះនឹងដើមពូ
ฝันอะไรบ้างครับ
ไม่ได้ฝันอะไรเลย
เพิ่งได้เนาะ ได้ 2 วัน 3 วัน
เมื่อคืน
เอาเมื่อคืน
เมื่อคืน มีคนถูกหวยบ้างยัง
ยัง
ยัง
มันออกไปแล้ว 81
งวดนี้เนี่ย ครับ ขอบคุณคุณป้ามากครับที่ให้เกียรติมาชมเต่ายักษ์วันนี้ ครับป้า
จ้า
มันเคยๆ นะนี่ ไปทมเกิน โอ้